ชวนคุณผู้ชมไปเป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้กันหน่อยค่ะใจเนี่ยตั้งมั่นเลยว่าเราจะเลิกเสพกัญชาให้ได้ติดกัญชามานานก็ไม่รู้จะดัดนิสัยตัวเองยังไงตั้งมั่นคราวนี้ฉันจะต้องเลิกเดินเท้านะคุณผู้ชม จากบ้านราชบุรี700 กิโลเป้าหมายจะมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่คราวนี้จะเดินเท้าเพื่อเลิกยาเสพติดอีกอย่างหนึ่งเรานี้ทำผิดทำให้พ่อตรอมใจ ยังไงจะเป็นการ 1ตั้งมั่นจะเลิกยาเสพติด
อืม
2 จะเป็นการทำโทษตัวเองนะคะที่ผ่านมานี่ทำผิดไว้มาก
อ๋อ ครับ
นายปิยะอายุ 46 ปี ที่หอบไปนะก็มีเสื่อกระเป๋าสัมภาระเดินเท้าไปอะค่ะนี่เขาไปเจอกันอยู่ริมถนนสิงหวัฒน์ที่ตำบลป่าแฝกอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย เท้าขวานี่กระเพกกระเพกนี่คือเท้าขวาได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเดินเท้าออกจากบ้านมาเนี่ยจากจังหวัดราชบุรีมานานนี่วันนี้วันที่ 16 แล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้ถึงสุโขทัย
ถึงสุโขทัย แล้วเหตุที่มาเดินแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าอยากจะดัดนิสัยตัวเองไม่ใช่อะไรอยากจะเลิกเสพกัญชาเต็มทีเพราะถ้าอยู่บ้านมันเลิกไม่ได้สักทีก็เลยตั้งใจเดินเท้าปลายทางอย่างที่บอกอยู่ที่เชียงใหม่ตลอด 16 วันที่ผ่านมาเก็บของเก่าริมถนนไปขายเพื่อซื้อข้าวซื้อน้ำบางทีเพื่อนร่วมทางเขาใจดีเนาะก็มีน้ำใจซื้อมาให้ใช้ชีวิตแบบค่ำไหนนอนนั่นนะคะอาศัยนอนตามศาลาริมทางบ้างตามวัดบ้างป้อมตำรวจบ้างและที่ทำแบบนี้เพราะสำนึกผิดต่อครอบครัวอยากจะลืมชีวิตแย่ๆเต็มทีแล้วค่ะค่ะเราพูดคุยกับน้องสาวของเขานะคะยืนยันว่าที่พี่ชายไปเดินเท้า700 กิโลเมตรตั้งใจไว้ขนาดนี้เนี่ยอยากจะเลิกกัญชาครอบครัวเอาสนับสนุนเต็มที่เป็นกำลังใจให้เลยถ้าพี่ชายขาดเหลืออะไรครอบครัวก็พร้อมที่จะช่วยเหลือก่อนหน้านี้เองเนี่ย
ครับ อืม
ผู้ชายคนนี้ ติดยาอย่างหนักคุณผู้ชม มาแทบทุกประเภทแล้วอะยาบ้าฝิ่นเฮโรอีนเชื่อไหมก็เลิกเสพมาได้หลายปีจนเขาบอกว่าก็จนเหลือกัญชาเนี่ยเลิกเท่าไหร่เลิกไม่ได้สักทีโมโหตัวเองด้วยแล้วก็อย่างที่บอกคือรู้สึกผิดอยู่เต็มหัวอกว่าเรานี้ทำให้ที่บ้านก็ต้องขายทรัพย์สมบัติไป
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ทำให้พ่อตรอมใจคือสูญเสียทุกอย่างก็เลยเนี่ยมาเดินแบบนี้
ฮะ